3 เท่าค่ะ คุณสยามประสิทธิสิริกุล ประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านลูกค้าธุรกิจ SME ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดกล่าวว่า การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ จะนำไปสู่การขยายตัวของสินเชื่อ SME ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ขณะเดียวกันภาครัฐก็ได้กำหนดให้การช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME เป็นวาระแห่งชาติ และมีนโยบายที่ชัดเจนที่จะสนับสนุนธุรกิจ SME ผ่านการค้ำประกันของบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.นั่นเองค่ะ กรุงศรี SME นะคะได้นำเสนอผลิตภัณฑ์สินเชื่อ SME ตระกูล 3 เท่า หรือว่ามีสินเชื่อจุใจ สินเชื่อทันใจ และสินเชื่อพร้อมขยายค่ะ ที่เคยได้รับความนิยมให้แก่ผู้ประกอบการ SME นะคะ แล้วก็จะช่วยเสริมสภาพคล่องนะคะ เตรียมรองรับกับการขยายธุรกิจในอนาคตอีกด้วย ด้วยการให้วงเงินสูงสุดสินเชื่อสูงถึง 3 เท่าของหลักประกันค่ะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งเงินฝากออมทรัพย์ หรือหลักทรัพย์เป็นหลักประกันนะคะ สินเชื่อ SME 3 เท่านี้นะคะ ให้วงเงินสูงสุดถึง 20 ล้านบาทค่ะ อัตราดอกเบี้ยก็ต่ำนะคะ แล้วก็สามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 7 ปี รู้ผลการอนุมัติรวดเร็วทันใจใน 3 วัน และก็ฟรีค่าธรรมเนียมบสย.ในปีแรกอีกด้วยค่ะ ค่ะ มาฟังคุณสยามประสิทธิสิริกุลนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่ด้านลูกค้าธุรกิจ SME ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด พูดถึงกลยุทธ์การปล่อยสินเชื่อ SME ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
คือสำหรับกรุงศรีนะครับเป้าสินเชื่อของปีนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 13% นะครับก็คือยอดสินเชื่อคงค้างเนี่ยจาก 183,000 ล้านเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเราตั้งเป้าว่าจะโตไปที่ 207,000 ล้านนะครับณครึ่งปีแรกเนี่ยในสภาวะการที่ ยากลำบากนะครับ กรุงศรีของเราก็ยังคงยืนเป้าหมายอยู่เหมือนเดิมนะฮะ จนกระทั่งถึงครึ่งปีแรกเนี่ยเราเติบโตไปได้ที่ 4.4% นะฮะเท่ากับยอดสินเชื่อคงค้างที่ประมาณ 191,000 ล้านบาทนะครับก็เป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้นนะครับส่วนอีกครึ่งปีหลังเนี่ยเหลืออีก 15,000 ล้านบาทเนี่ยสิ่งที่เราทำนะฮะก็คือว่าเราจะร่วมกับตัวบสย.นะครับก็คือว่าจากมาตรการล่าสุดที่บสย.ออกมาเพื่อช่วยเหลือ ลดต้นทุนการเงินของลูกค้า SME ทั้งหลายนะครับที่เวฟค่าบสย. 1.75% นะฮะเข้าใจว่าข่าวนี้เนี่ยเพิ่ง ประกาศออกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าหลายๆคนหลายๆ SME ก็คงยังไม่ทราบดังนั้นธนาคารกรุงศรีก็จะเป็นธนาคารแรกที่เริ่มโปรโมท ข่าวนี้ออกไปเพื่อให้ SME ทั้งหลายเนี่ยได้รับผลประโยชน์ในการได้ต้นทุนการเงินที่ต่ำลงโดยการที่ relaunch ตัว สินเชื่อ 3 เท่าออกไปนะครับโดยผ่านทั้งโฆษณาทาง TVC แล้วก็โฆษณาทางหนังสือพิมพ์นะฮะการทำแบบนี้เนี่ยทำให้ลูกค้า SME เนี่ยใช้หลักทรัพย์ที่น้อยลงโดยใช้หลักทรัพย์แค่ 30% นะฮะอีก 70% เนี่ยจะเป็นการค้ำประกันจากบสย.ซึ่งบสย.จะเวฟค่าฟรี 1.75% ในปีแรกนะครับ โปรแกรมนี้เนี่ยมี limit นะครับก็คือว่า มีเวลาแค่1ปีเท่านั้นในการใช้นะครับ แล้วก็มี amount ของสินเชื่อหมดเนี่ยประมาณแค่ 55,000 ล้านดังนั้นเนี่ย SME เจ้าไหนมาใช้ได้ก่อนก็ได้รับผลประโยชน์จากการ waive ค่า fee นี้ไปนะครับพอหมดแล้วก็หมดเลยนะครับอันนั้นสิ่งที่เราคิดว่าการทำตัว relaunch 3เท่าออกมาเนี่ยจะมี target อยู่ประมาณ 25,000 ล้านนะครับในการที่จะทำสินเชื่อตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็มั่นใจฮะว่าในครึ่งปีหลังเนี่ย เราสามารถที่จะถึงเป้าหมายที่ 201,000 ล้านได้ครับ จริงๆการคงดอกเบี้ยเนี่ยมันช่วยเหลือ2ด้านนะครับด้านหนึ่งก็คือว่าต้นทุนการเงินของลูกค้าทุกๆคนไม่ใช่แค่ SME นะฮะต้นทุนการเงินของ ลูกค้าที่ใช้สินเชื่อเนี่ยมันก็จะลดลงส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะทำให้ เอกชนหลายๆคนที่คิดจะลงทุนเนี่ย มีความมั่นใจแล้วเอาเงินมาลงทุนด้วยต้นทุนที่ต่ำลงครับ
โดยทางด้านธนาคารกรุงศรีนะคะก็ยังมั่นใจว่าสินเชื่อ SME ตระกูล 3 เท่านี้จะช่วยให้ลูกค้าเดินหน้าได้อย่างแข็งแรงและจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมนะคะซึ่งจะช่วยขยายพอร์ตสินเชื่อ SME ของกรุงศรีให้สามารถเติบโตตามเป้าหมายที่วางไว้ที่ 13% ในปี 2557 นี้หรือคิดเป็นจำนวนเงิน 26,800 ล้านบาทค่ะ
ค่ะมาดูกันที่แบรนด์กาแฟนะคะอย่าง Amazon กันบ้างดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะต้องบอกว่าติดตลาดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วตอนนี้นะคะทางปตท.ค่ะก็เตรียมดัน Amazon นะคะโตอยู่นอกปั๊มอีกด้วยแล้วก็จะเพิ่ม100สาขาด้วยนะคะมาดูทางด้านคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่การตลาดขายปลีกบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะได้กล่าวว่าบริษัทนะคะเล็งเห็นถึงช่องทางการขยายธุรกิจคาเฟ่ Amazon ออกไปนอกปั๊มน้ำมันมากขึ้นค่ะเนื่องจากแบรนด์นะคะเป็นที่เริ่มรู้จักแล้วประกอบกับมีฐานลูกค้าของปตท.อยู่ข้างนอกด้วยนะคะรวมไปถึงลูกค้าตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าคนไทยตอนนี้นิยมดื่มกาแฟมากขึ้นด้วยซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศรอบข้างนะคะอย่างประเทศลาวค่ะก็มีการบริโภคกาแฟนะเฉลี่ย 1.4 กิโลกรัมต่อคนต่อปีหรือว่าประเทศกัมพูชาค่ะก็มีการบริโภคกาแฟนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ 1.1 กิโลกรัมต่อคนต่อปีนั่นเองสำหรับงบลงทุนนะคะแล้วก็งบลงทุนของสาขาแล้วก็การตลาดของทางปตท.เองนะคะก็ตั้งเอาไว้ที่90ล้านบาทนั่นเอง ซึ่งล่าสุดนะคะเป็นแคมเปญครบรอบ 12 ปีของแบรนด์นั่นเองค่ะซึ่งก็จะให้ผู้บริโภคนะคะลุ้นโชคไปอเมซอนแล้วก็สถานที่อื่นๆในบราซิลนะคะแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมอื่นๆรวมไปถึงสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะคะเพื่อสร้างแบรนด์ awareness แล้วก็กระตุ้นการใช้จ่ายจับจ่ายของผู้บริโภคด้วยนอกจากนี้นะคะคุณอรรถพลค่ะก็ยังได้ระบุต่ออีกนะคะว่าการเติบโตของ คาเฟ่อเมซอนในปีนี้นะคะคาดว่าจะอยู่ที่ 20%ซึ่งคิดเป็นรายได้ 3,500 ล้านบาท หรือว่า 70 ล้านแก้วค่ะ ในขณะที่ปี 2556 นะคะ ปิดรายได้ไปที่ 3,000 ล้านบาท ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจในภาพรวมช่วงต้นปีนะคะจะมีการชะลอตัวเนื่องมาจากปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองนั่นเอง แต่ว่าทางบริษัทนะคะก็มีการขยายสาขาแล้วก็มีการใช้กลยุทธ์การตั้งราคาที่ไม่สูงมาก เพื่อให้ผู้บริโภคนะเข้าถึงได้ง่ายนั่นเอง ซึ่งถือเป็นจุดแข็งนะคะเมื่อเทียบกับเชนกาแฟร้านอื่นๆด้วย นอกจากนี้นะคะก็ยังอยู่ระหว่างการศึกษาเพื่อตอบโจทย์พฤติกรรมการบริโภคใหม่ๆค่ะ อย่างเช่นการเปิดร้านในโมเดล Drive Thru นะคะซึ่งอาจจะมีการทดลองเปิดก่อน 1-2 สาขาในเบื้องต้น ซึ่งคาดว่าจะเริ่มให้เห็นได้ในปีหน้านะคะ ส่วนปัจจุบันนี้ค่ะคาเฟ่อเมซอนนะคะมีสาขาทั้งหมด 1,100 สาขา เป็นแฟรนไชส์ 900 สาขานะคะแล้วก็คาดว่าในสิ้นปีนี้จะมีทั้งหมด 1,200 สาขานั่นเองค่ะ นี่ก็คือช่วงแรกของ Top Business นะคะ เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ